สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่านโชคดีมากครับได้มาวันนี้เองนะครับท่านนี่สดๆร้อนๆเลยครับเนี่ยยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับดูครับ เห็นรอยดำปีชัดเจนเลยนะครับเนี่ยสุดยอดจริงนะครับเหรียญนี้ครับ แต่ว่าคมชัดแจ๋วครับสุดยอดเลยนะครับท่านดูดีนะครับเนี่ย ก็มีรอยบุบรอยบี้ตามขอบมุมครับเห็นไหมครับเนี่ยขอบมุมขอบเหลี่ยมมีแน่นอนครับท่าน มุมขอบมุมนะครับมันก็มีอยู่ปกติธรรมดาของเหรียญที่ผ่านการใช้ได้นะครับท่าน บรมรูปพระองค์ท่านก็สึกหรอไปนิดหนึ่งครับแต่ไม่สึกมากมายอะไรนะครับท่านแต่ตัวหนังสือนี่ครับชัดแจ๋วมากเลยครับท่าน สวยงามมากนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับหายากพอสมควรครับคนจะเจอได้นี่ครับ เล่นเอาผมท้อแล้วท้ออีกครับแต่ยังไงก็ต้องหาครับเพราะผมเป็นคนชอบสะสมเหรียญอยู่แล้วเมื่อก่อนไม่ชอบครับแต่ตอนนี้แหละสุดๆเลยครับท่าน มีเท่าไหร่ผมเอาหมดครับขอให้เป็นพระเศียรเล็กครับท่านพระเศียรใหญ่ก็เก็บครับเก็บเฉพาะปศที่ผลิตน้อยๆไว้ก่อนครับท่านผลิตเยอะๆนี่รู้สึกว่าจะเจอเยอะอยู่วันหนึ่งวันหนึ่งเจอเป็นสิบสิบเหรียญเลยครับท่านสำหรับพระเศียรใหญ่นะครับ แต่สำหรับพระเศียรเล็กนั้นถึงเจอจริงก็เจอเฉพาะ ปีพศที่ผลิตเยอะๆทั้งนั้นแหละครับท่านผลิตน้อยนี่หายากครับแทบจะหาไม่เจอเลยด้วยซ้ำครับท่าน ก่อนอื่น ขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับท่านเพื่อที่จะได้มีกำลังใจ หาเหรียญที่ผลิตได้น้อยมาให้พี่ๆเพื่อนน้องๆดูพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านชมนะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับเนี่ย คิวเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกนะครับหรือว่าสีเงินนั่นแหละครับท่าน ส่วนด้านในสีทองล้วนๆนะครับเนี่ย สีทองล้วนๆนะครับแต่สีทองจะกลายเป็นสีดำปีซะนะครับเนี่ยเพราะว่าเหรียญยังไม่ทำการล้างนะครับ ไม่เป็นไรครับแบบนี้ล้างออกครับมันไม่ใช่ดำเหมือนแบบถูกไฟถูกอะไรมานะครับท่าน มันเป็นปกติธรรมดาของเหรียญที่ผ่านการใช้เนี่ยนะครับถูกลมถูกแดดไม่เป็นไรครับสบายๆครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดชตัวหนังสือชัดเจนมากนะครับท่านส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่าน บรมรูปพระองค์ท่านอาจจะดูครับ ดูดีๆก็คมชัดแจ๋วนะครับท่านไม่มีการสึกหรออะไรมากมายครับท่านดูครับดูแบบนี้ครับนี่เห็นชัดเจนครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับสุดยอดนะครับ มาดูขอบเฟืองเป็นไงบ้างครับเนี่ยโอ้ยขอบเฟืองเหรียญนี้รู้สึกว่าสึกหรอไปมากแล้วครับท่านได้มาวันนี้ครับทำไมเป็นอย่างนี้เลยเนี่ย ผมดูเฉพาะปีพศนะครับผมไม่ได้ดู ขอบเหรียญขอบเฟืองเลยครับท่านดูสิครับโอ้ยสุดยอดดู ไม่ได้เรื่องเลยครับนี่เละเทะไปหมดแล้วครับนี่ครับบูบูบี้บี้เยอะไปหมดเลยครับท่านสำหรับเหรียญนี้นะครับ พูดกันตามความจริงนะครับ มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรครับประเทศไทยครับ อักษรเบรลสำหรับอักษรเบรลนี่สี่ตัวนี้ครับท่านทำมาทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่าน จะได้เอามือลูบๆคำดูว่าเป็น เหรียญอะไรนะครับนี่ครับสามตัวที่กันอยู่ตัวหนึ่งห่างออกมานี่นะครับสี่ตัวนะครับพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดครับท่าน สองห้าสามแปดนะครับท่าน ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากแน่นอนครับสำหรับปีสองห้าสามแปดนี้ครับ ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามแต่ลงมานี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบินครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ ห้าสิบสามล้านเจ็ดแสนเหรียญนะครับท่าน ห้าสิบสามล้านเจ็ดแสนเหรียญนะครับท่าน ในระดับยู เอ็น ซีนะครับตอนนี้เขาขยับ เขาให้อยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับท่าน ขยับขึ้นมาสามสิบบาทจากหนึ่งร้อยห้าสิบเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบบาทไปแล้วนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้เหรอครับไม่เท่าไหร่ครับตกอยู่ที่เหรียญละ สามสิบถึงห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ